ครับขั้นตอนที่3เรามาดูกันครับพี่น้องเรื่องการเผาถ่าน ขั้นตอนที่3นี่ก็จะเป็นเรื่องของการ ปิดนะครับปิดเตาเนี่ย เราก็จะลดข้างล่างนะครับข้างล่างปกติจะเป็นรูกว้างอย่างนี้นะ เราก็ลดลงมาให้ปิดสนิทนะ ปิดเลยปิดสนิทเลยข้างล่างก่อน เพื่อจะไม่ให้อากาศเข้าแล้วครับพี่น้องสังเกตนะครับถ้าควันอย่างเงี้ยครับควันขึ้นเป็นเปลวสีเขียวๆ คือไม่มีควันขาวแล้วครับเราก็จะใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมงนะครับเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับมีควันออกนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าอย่างนี้ยังไม่ได้นะ อย่างนี้ยังถือว่าเริ่มจุดเริ่มติดนะครับแต่เราใช้เวลาไป6 ชั่วโมงนะครับสำหรับไม้แห้งๆแล้ว นี่เราก็จะปิดอย่างนี้ครับพี่น้อง นี่ปิดข้างล่างเลย นะฮะพอปิดข้างล่างเสร็จเราก็เตรียมนี่ขากางเกงเก่าๆนะครับขากางเกงเก่าๆก็เอาดินใส่เข้าไปแล้วก็แช่น้ำมันก็จะละลาย ดินก็จะเป็นกลายเป็นดินเหนียวครับนี่ครับ ปิดลงไปเลย กดแน่นปุ๊บ นี่ครับสุดยอดแล้วทีนี้ นี่กลายเป็นว่าเรา ดินยา กลายเป็นว่าเราก็ปิดทำพิธีการปิดเพื่อจะเก็บถ่านแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูขอบข้างถ้ายังมี นะครับยังมีรูระเหยแบบนี้เราก็จะปิด ถ้ามีการแตกแยกของรอยของดินเหนียวนะครับ เราก็จะใช้ดินเหนียวปิดไปอีกครับ อุดไม่ให้มีอากาศไม่ให้มันมี อากาศได้ไม่งั้นถ่านมันจะมอดนะครับถ่านมันจะมอด เราก็ต้องเตรียม ใช้เวลาปิดตรงนี้กี่ชั่วโมง ก็2 ชั่วโมง ถ่านก็จะดับสนิท ถ่านก็จะดับสนิท 2-3 ชั่วโมง สรุปแล้วเราใช้เวลาเผาก็ประมาณ 8-9 ชั่วโมงนะครับ 8-9 ชั่วโมงเราก็จะเปิดเอาถ่านมาใช้งานได้เลย ถังนี้นะครับใส่ไม้เต็มๆเราก็จะได้ ถ่านมาใช้งานนี่ครับถั่วถุงขนาดนี้ก็จะประมาณ10กว่าถุงนะครับ10 กว่าถุง มันไม่แน่มันแล้วแต่ไม้นะครับว่าไม้เราใช้ไม้ อะไรไปบ้าง นะเป็นไม้มะม่วงไม้เบาก็จะได้เยอะหน่อยแต่ถ้าไม้หนักๆก็จะได้น้อยหน่อยจะเป็นไม้มะยงเนี่ยครับ อันนี้เป็นการ พึ่งพาตัวเองด้วยลำแข้งนะครับเกษตรกรที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเราก็ลดรายจ่ายเนาะเราจะใช้แก๊สอย่างเดียวก็สิ้นเปลือง เพราะฉะนั้นเราหัดเผาถ่านกันเองครับพี่น้องใช้ถัง200 ลิตรนะครับ ถ้าพี่น้องต้องการจะให้ส่งไปให้ถึงบ้านได้นะครับมีจำหน่ายนะตอน ปราชญ์นิยมแห่งเมืองกระสังบุรีรัมย์เรา ผลิตจำหน่ายนะครับส่งถึงบ้านท่านทั่วประเทศนะครับ ในราคา นี่นะครับ ลูกละ 1,200 บาทนะครับแต่ว่าถังนะครับค่าส่งไม่รวมค่าส่งแล้วแต่ภาคเหนืออีสานใต้กลางราคาไม่เท่ากัน ถ้าพี่น้องต้องการสนใจนะครับสนใจอยากจะได้เตาเผาถ่านไปใช้ ที่บ้านก็ติดต่อที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ 093 195 1842 ครับพี่น้อง ช่วยเหลือกันไป ได้ทั้ง ประหยัดนะครับได้ทั้งวิชาความรู้ ขอให้พี่น้องลองเอาไปปฏิบัติดูครับลองเอาไปทำดูนะครับของผมเองก็เริ่มใช้ถ่านฟรีมา นานแล้วครับ